อาหารแรงจ้า กินค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันหอดมาก่อน
บอ
กินกินกิน
ได้ที่
<laughs> มันได้เขาเองมาอยู่
โอ้ ย
ตักไปเสียจะเอื้อเห็นยัง
เสร็จเบิร์ดแล้วแต่ส่งแต่เสือนะยาย
มา หัวอยากให้แม่ตีอะไรเลยไปไปกิน ไปกินลูกไปกิน
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ย้อยเอาแล้วข่าวนะตักไปตักมันอีก ไปกินข้าวน้ำเอื้อยนะ
บ่เห็นมือ ส่งเกียร์เสีย อยากไปใส่ มาเด้อพี่น้อง
ยายมันอร่อยนะเขา
ยังบ่ทันได้รถเข่าคันหนึงเข่าแล้วนะ
เนี่ยเขาไปแล้ว
ถูกไปไหน
เออกินรถเออกินรถ ยังไปทำเลย
รถใหญ่มากเลย
อืมอร่อยใหญ่ครับมา
รอ เจ้าซื้อให้กินบ่เด่น
เก็บแขนให้
อิหยัง เล่นน้ำนะส่งสิเปียก เปียกไพ่ให้มันในมันบ่เห็นหุ่งนะ
เฮ็ดลูกมันสีเปียกนะ
เทถิ่นมาแล้วเราเห็นจะเข้าอีกต่างหาก
มันเปียกหรือเปล่านี่ เปียกแล้วมันใส่นอนนะลูก
ปากินละลาย นั่งลง กินกิโล มามา
เออมาหาไปใช้
เนาะ
ยังเท่นหลุดออก หกโมงครึ่ง
ได้ไปแล้ว มันอ่อนแล้วบ่มีรถ
หากะมี
อ๋อมันก็มีอยู่
หักช่วง
มันก็มีอยู่ฝั่ง
มันเบิด เดี๋ยวคือเอาเขาเนี่ย
โอ้โหมาเลยเนี่ย
เอ้ยคือบอกเขาเจ้า
กินแล้วลูกกินแล้ว เย็นแล้ว
เดี๋ยวคือบอกเขาเหนียว
ก็เอาของเนี้ยเลย
กินที่รอนี้ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆสิให้กินอยู่
มันแห้งโพด มันเป็นยังไงแล้วคุณสิง
บ่ได้ติดตามข่าวซะ
มันคือสีส้ม อ๋อ
ข่าวอะไรเนี่ย
เธอว่าจะกินกี่โลนะ ตอนนี้เด็กกี่โล นั่นนะ
หรือเอาข่าวหน่อยใช่หน่อย ลูกหัวตัวหนึ่งมันจังหัน หัวแล้วเรียบร้อย
เบิ่งเบิ่งพอนั่งทางนี้เออแบบนี้ นี่นะกินแล้วลูกกินแล้ว
มันเผ็ดเด้อ เอาแต่ขาวแล้วลูกอย่าเอาหน่อยเด้อมันเผ็ด
มึงซีมแกนทำไมประเทศ
เอาพริกเขาย่างอยู่บ่เนาะ พริกเขียวนะ
เป็นยัง อืมคือบ่เห็น
อืมเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่แจ่วได้ไหม ป่นกบ
อืมคนเอา
บวงตัวนี้มันเผ็ดเลยลูก
เอาเบิ่ง
เนี่ย มาพอตั้งให้ไหมเนาะเขาเนาะ เอาเว้ยอย่าไป
กินกัน
อย่าไปถือเด้อตัวผัดกะเพราเด้อตัวไห่กากเราได้ฮะ
กินแล้ว เอาลงลูกลูกมันสิขวาง
กินโลดใส่ใหญ่เลย
เขาห่อนเลยนี่
โอ้ย
เคยขอบ่เนาะ
น้ำลายหล่นจะเบิด
เขาจะอยากน้ำเนาะ
แล้วก็ปก
มากินข้าวเจ้านี่มันจะหยำง่ายแล้ว
เนี่ย เนี่ยอารมณ์เหมือนกัน
กระเทียม
เราก็ไปนอนอยู่พุ่นพี่น้อง นอนอยู่สวรรค์
ต้องหอดจังโมง
ประมาณหาทุ่มครับ
ประมาณห้าทุ่ม
หาทุ่มแล้วถึงถึง โดดสี่โมง
อืม
รถหาโมงเหรอ
เพิ่งขึ้นหกโมงแล้วค่อยหาทุ่ม
เนาะ
ขึ้นหก ขึ้นหาโมงฮอดสี่ทุ่ม
รถมันไปหอดแต่เครื่องทาง
เนื้อพอที่เอาเอง
หอดแต่เครื่องสุรินทร์น่ะ
มันบ่ฮอดสุรินทร์บ่
หอดสุรินทร์แต่ว่าเขาบ่ได้ไปจนสุด บอกแม่นบ่
บ่ฮอดคิวบ่
เขาเขาไปหอดแต่สุวรรณภูมิจะบอกมีใช่
สุวรรณภูมิกับ
ป่าใช่ป่ะ เครื่องสุรินทร์ บ่าย
อ
โทรมา
ไปต่อรถอยู่พุ่นไปสุรินทร์อีกบ่
บอพอพอแล้วพอพอแล้ว อย่าเฮ็ดแนวนั้นนี่บวงนี่มาพอตักให้ไหม
ยัก ว่าคันบ่มีรถก็สิให้ปู่มาหับ
นี่นี่เอาเอาตัวนี้
ก็เอา
เอา
เอาเอาตัวไหนตัวไหน
ก็บ่มีรถไปต่อ
เอออันนี้เอาไว้ให้มินนี่ให้น้ำเหนียว
บาไปกินบา กินบาไหนไปกินบาบา
ประมาณจักชั่วโมง
ไว้ให้เอ้ยมิน
ไป กิน
ฮอดพุ่นน่ะ
โอ้ยเนาะ
กิน
สุวรรณภูมิสุรินทร์
ก็ว่าสองสามชั่วโมงก็
กินบาไปเลยไปกิน กินบานะกินบาน้ำไม่ใหญ่
อ่าเบิ่ง
ปลาอยู่ไส
บาน่ะ
ผ่า
ปลามันก็อยู่พูดแล้ว นางลงตัวนะ
นี่ร้อยเอาเขาแล้วแม่นี่
เอามาบามา
แล่นรถประมาณห้าชั่วโมงปกติ
บามา
มันเกินๆก็ประมาณสองสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมง
มามาพ่อไปเอาให้มา นางลงเด้อ
อืม ไม่ได้อิ่ม โอ้ย อามา พี่ตา
ปิดไว้ปิดไว้
แล่นมากเลย แล่นมากเลยก็สิตีกลับไปเลย มาว่าถือว่าไม่รถจ้ะ
ใครมาวันนี้
นี่กลับมาคืนหรือวะ หืม มันเหมือนช่วงนี้ต้องไปมันจะปล่อยจังหน่อย
อืม
สมมุติว่า ปู่มันสิเอาเด็กหน่อยกลับมาเลยนะบ่ได้ เพราะว่าแมวเส้นจีบเอาพาสปอร์ตให้เขา แมวเส้นเป็นคนเอาไว้ เอามาตักข้าวให้เอื้อยได้ไหมนี่
อืม
อืม
มาเอื้อย
ไม่นี่
ดูกลับมาละ
ก่อนสิกลับเพราะว่าบ่ได้พาสปอร์ตเขาจะให้ปู่มาส่งเขาก็แล้ว
เอามาค่ะ
อืม
เอาเอา
แค่ใช้ผ้ามืออื้อบน
เอามาอยากจะเปลี่ยนนี่
อืม
เฮ็ดรวมกัน
ข้าวกันอยู่บ่ อืม แต่ว่าเดียว เออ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 เ
ยอมทำลาย
สะชายเลย
น้ำหาดแล้วก็บ่ยัง
เอามาแม่เอามานี่
อืมอิ่มแล้ว
นะ น้องนะ
ตัวโน่ก็เลยไปเที่ยวสวรรค์บ่เฮ้า อ้าวกูจักคืน
ใช่
จะถ่ายหูปพญานาคใหญ่เด้อ
อยู่วัดอะไรบ่
จำท้องเห็นไหม
วัดอย่างนี้แคมคอกับวัดยัง
นอนพุ่นบ่
จักหวะ
แม่นี่
อืม
ว่า
แม่นี่แม่
นอนอยู่สวรรค์บ่
อืม
อะไรจัง
วัดทันใจน่ะอยู่ตั้งพุ่น
ทันใจใช่
อันนี้ทำเจี๊ยบ วัดทำเจี๊ยบอ่ะพญานาค
เดี๋ยวสิ
ของ
ทำเพี้ยตรงไหน
คือว่า
อ้อมเพื่อไปเถอะ
อันนี้บ่แม่นพญานาคในแคมคองนั่นบ่
อืม อ่ะจำพอ
อันนี้ตลาดมืดนะ
คันว่าทำเจละทางนั้นอีก
แม่นี่แม่
อยากให้ลูก
แม่นี่แม่
อืมอืมอืม
มันมีพญานาคต่างหากและแซมตลาดมืด พญานาคด้วย
เด็กน้อยที่เขาเพิ่นบ่อยากมาเนาะ
จักแล้ว
อ้าว
ล็อกนะทำงานไม่ได้เดียว
อืม ปู่ย่า นี่บ่อยากมาบ่ซะ ผู้เฒ่าก็ถิ่มเฮือนบ่ได้อีกเนาะ
เจ้า บ้านเจ้าก็เจ้าต้องแบบอพยพแล้ว
แม่น บ่อยากถิ่มเฮือนเจ้าของ
อืมเฮายังว่ามีบท
คันเรียนเราก็จำเป็นนะ คันมัน
บุญอันนี้ก็เนาะ
อืมคันมันนี่เราก็จำเป็นนะ
แล้วออกมาแล้วมันอยู่แล้วแล้ว
มันอยู่บ่ได้เลย เออแล้วมาอยู่เนี่ย
อืม
มันจำเป็นนะ
ถ้ามันวุ่นแห้งนี่กะ
เออ
นี่
มันอยู่แล้วมันไข่อีกแล้ว
ฮะ เนี่ย เนี่ยนี่พอหน่อยดิ
ขอบ่ให้มันยืดเยื้อเนาะ ให้มันมาไวไปไว ให้มันจบไวๆ มันบ่ดีๆเด้
อืมใช่เรามันดี
อืม
จริงจริง สงสารนั่นเด็กน้อยเนาะก็เขาโอ้ย
มันสูญเสียหมดสองฝ่าย มันบ่ได้สูญเสียแต่ทางนั้นทางนี้ ประชาชนเนี่ยบ่ฮู้จักหยัง
อืมประชาชน
อืม บ่บ่ฮู้จักนางนั่นแหละเด็กอันผู้เป็นคนรับเคราะห์
รู้ว่าแม่งปีกปลา
เราทำร้ายประชาชนสนิทประชาชน
ไอ้อีเอ้ยกินกบให้
เฮ้ยได้ออกเลยเหรอก็เคย
เห็นแล้วนะปลาเค็งปลาเค็งดิ
มันกับป่านะ
ไปแล้วพี่ ขอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
อืม
สู้ๆเนาะ